เสี่ยวหนึ่งตัวกับเสี่ยวสองตัวอะไรเล็กกว่ากันขาวขาวขาว อันไหนขาวกว่ากันคนไทยเรามีคนชื่อเบนซ์เยอะแยะเลยอ่ะคนจีนจะเรียกเปิ้นเสือ ยาก ขี้เกียจมากเหมือนกันเว้ยเขินหลาย สามารถที่จะเอาเตอออกไปได้ตลอดเวลาเลยไหม ไม่ตลอด S มาม่าคุณจะเป็นชื่ออะไรคุณก็เอาไปใส่ตรงนี้นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นชื่อแม่คุณไม่ใช่ดูนะฮะถ้าผมบอกว่า我的妈เนี่ยแปลว่าแม่ของฉันใช่ไหม我的妈อ่ะ มันหยาบอ่ะมันแค่อุทานอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงแม่เนี่ยผมก็แนะนำจะให้พูดด้วยสำเนียงเรียบร้อย ยิ่งเวลาพูดถึงแม่ของเธอนี่ยิ่งระวังใหญ่เลย你的妈 พูดให้เหมือนหุ่นยนต์ไปเลยนะครับจะปลอดภัยไม่ใช่นี่ไม่อ่ะอันนี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะมีเรื่องหัวร้างข้างแตกได้เลยนะครับทีนี้นะเรียงความที่มีชื่อว่าหัวตะมาเอาไม่ได้
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นนะฮะตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับและนี่คือรายการสอนภาษาจีนที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับพูดคุยเรื่องง่ายๆสบายๆสไตล์ ครูพี่ป๊อป เอาละฮะวันนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาอ่านทิ้งลี่ให้ฟังอีกนะครับเป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นชาวจีนนะฮะเขียนมานะครับว่า我的妈妈ง่ายไหมแค่เริ่มก็ง่ายนะ我的妈妈พูดสั้นๆนะครับ我妈妈เหมือนกัน妈妈แปลว่าแม่ นะครับพูดสั้นๆก็คือ我妈妈ไม่ต้องมีเตอะก็ได้นะครับหลายคนยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางที่ต้องมีเตอะบางที่ต้องไม่มีเตอะนะฮะถามว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเอาเตอะออกไปได้ตลอดเวลาเลยไหม ไม่ตลอดการใช้เตอะเนี่ยผมขออธิบายสั้นๆว่าเหมือนกับ apostrophe s ในภาษาอังกฤษนะครับเช่นผมบอกว่าพ่อของ A ก็เป็น A's father ใช่ไหมปากกาของ A A's pen นะครับ แม่ของ A A's mama อย่างนี้ถูกต้องไหมทีนี้ A's mama คุณจะเป็นชื่ออะไรคุณก็เอาไปใส่ตรงนี้นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นชื่อแม่คุณไม่ใช่เป็นคำว่าแม่นะฮะทีนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยน apostrophe s เลยเป็นตัวเตอะเลย ก็จะเป็น A เตอะ father พ่อของ A A เตอะ pen A เตอะปี A เตอะ mama ทีนี้ผมสามารถที่จะเอาเตอะออกไปได้ผมก็เปลี่ยนเป็น A mama เป็นแม่ของ A แต่ถ้าหากว่าเป็นปากกาของ A ผมจะเป็น A ปี ผิดทันทีเลย อ้าวทำไมอ่ะทำไมที่พูดถึงแม่ยังเอาเตอออกได้เลยอ่ะ ก็จะขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าพอเป็นคนกับคนเนี่ยคุณสามารถเอาเตอออกไปได้คนกับสัตว์ก็ไม่ได้นะเอามาต่อกันไม่ได้นะฮะเช่นสมมติบอกว่าแมวของฉันวัวเมา เป็นภาษาพูดมันก็พอยังโอเคได้นะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วผิดนะครับต้องเป็นวัวเตอะเมาเข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นแม่ของฉันผมบอกวัวม่ามะได้เลย หรือวัวเตอะม่ามะก็ไม่แปลกแต่ถ้าหากว่าเป็นเอาเตอะออกเป็นวัวมา ได้ไหมได้แม่ฉันก็มีค่าเท่ากับแม่ของฉันสรุปถ้าเป็นคนกับคนสามารถที่เอาเตอะออกไปได้ นะครับ我老师อาจารย์ของฉัน我朋友เพื่อนของฉันมีค่าเท่ากับ我的朋友我男朋友แฟนของฉัน ถ้าเป็นคนกับสิ่งของไม่ควรจะใส่แต่ว่ามันก็มีในบางกรณีที่เอาออกได้ต้องเป็นสิ่งที่คุ้นเคยและว่าพูดแล้วไม่แปลกหูแต่ถ้าใส่เตอะแล้วก็ไม่มีทางที่จะผิดได้เลย เข้าใจไหมฮะการบอกว่าหัวตะมานี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันจะกลายเป็นคำอุทานที่รุนแรงได้เหมือนกันดูนะฮะถ้าผมบอกว่าหัวตะมาเนี่ย แปลว่าแม่ของฉันใช่ไหม หัวตะมาอ่ะ มันหยาบอ่ะ เป็นคำอุทานอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงแม่เนี่ยผมก็แนะนำจะให้พูดด้วยท่าทางการที่เรียบร้อย หัวตะมา ยิ่งเวลาพูดถึงแม่ของเธอนี่ก็ยิ่งระวังใหญ่เลยนะครับ你的妈นะฮะไม่ใช่นี่ไม่อ่ะ อันนี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะมีเรื่องหัวร้างข้างแตกได้เลยนะครับทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยแปลออกมาเนี่ยแปลด้วย Google Translation นะฮะแม่ของเธอ ไม่หยาบเลยนะฮะแต่ว่าคนจีนนี่รับรองว่าโมโหแน่นอนนะฮะถ้าหากคนพูดว่านี่ไม่อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงพ่อหรือแม่คนอื่นพูดด้วยสำเนียงเรียบร้อย你的妈妈พูดให้เหมือนหุ่นยนต์ไปเลยนะครับจะปลอดภัยทีนี้นะเรียงความที่มีชื่อว่า我的妈เอาไม่ได้我的妈妈แม่ของฉันนะฮะ我妈是一个医生นะแม่ของฉันเป็นหมอนะครับ医生คือหมอ他的英文名字是ชื่อภาษาอังกฤษนะชื่อไอมี่แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าเอมี่คือชื่อจากภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาจีนเนี่ยบางทีก็จะประหลาดประหลาดไปคนจีนเขาไม่ใช่คนที่ง่ายๆเหมือนคนไทยนะคนไทยเป็นคนที่ง่ายๆอะไรก็ได้ นะครับเช่นสมมติว่าชื่อไมเคิล คนไทยก็เรียก ไมเคิล ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นจีนก็จะเรียกไมเคิล นะฮะ ชื่อ Starbucks อย่างเงี้ยคนจีนก็จะเรียกซิงปาเคอร์ชื่อเบนซ์คนไทยเรามีคนชื่อเบนซ์เยอะแยะเลยอ่ะพี่เบนซ์นายเบนซ์เฮ้ยเพื่อนเบนซ์พอเบนซ์ปุ๊บเนี่ยนะฮะคนจีนจะเรียก เปิ้นเฉอ ยาก เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้ายหมี่ก็ถือว่าปราณีละคือเอมี่แม่ของฉันนี่มีชื่อภาษาอังกฤษว่าเอมี่นะครับ她35岁了她今年35岁ปีนี้อายุ35她很漂亮漂亮นี่เป็น adjective คืออะไรครับสวยงามมากนะแม่ของฉันสวยมากคำว่าสวยมีหลายคำนะครับมี漂亮กับมีคำว่า美นะฮะคำว่า美เนี่ยส่วนมากจะนึกถึงน้ำจิตน้ำใจของคนนะฮะเป็นความสวยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเช่นจิตใจของครูพี่ป๊อปเงี้ย美啊 ใช่ไหมฮะแต่漂亮คืออะไร漂亮เนี่ยใช้กับ ผมวาดภาพขึ้นมาภาพ โอ้漂亮อย่างนี้ใช่ไหมแต่งตัว漂亮หรืออากัปกิริยาท่าทางหรือคำพูดคำจา漂亮อย่างนี้ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาสร้างขึ้นมาหรือรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ของคนนะครับทีนี้她很漂亮เปลี่ยนเป็น她很美อันนี้ที่นี้ใช้แทนกันได้โดยปกตินะครับ她有一头长长的发นะก็คือ长发คำว่า长发นี่ก็คือผมยาวนะครับผมสั้นอย่างนี้เรียกว่า短发นะ短发长发นะครับ和一双黑黑的眼睛眼睛คือตานะครับตาสี黑คือสีดำนะมีตาสีดำคนจีนเนี่ยเขาชอบบอกว่า黄色的脸เราเป็นคนผิวเหลืองคนเอเชียนะก็คือมีใบหน้าสีเหลืองก็คือ黄色นะ他有一张小嘴和小小的鼻子นะฮะหลายท่านก็คงจะงงแล้ว他有一张小嘴和小小的鼻子ผมถามอย่างนี้นะครับว่าเสี่ยวหนึ่งตัวกับเสี่ยวสองตัวอันไหนเล็กกว่าเสี่ยวแปลว่า small 他有一张小嘴嘴คือปาก นะฮะ แม่เนี่ยมีปากที่เล็กมากหนึ่งปากนะครับแล้วก็小小的鼻子鼻子คือจมูก นะ เสี่ยวหนึ่งตัวกับเสี่ยวสองตัวอะไรเล็กกว่ากัน ลองคิดดูนะฮะสมมติถ้าผมบอกว่า ขาวไป ใช่ไหมขาวขาว อันไหนขาวกว่ากัน ก็ต้องเป็นไปไป ถูกต้องไหมดำดำดำอันไหนดำกว่าก็ต้องเบิ้ล2ตัว adjective ที่เบิ้ลกัน2ครั้งเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นเป็นขั้นที่สูงกว่าเป็นการเน้นไงนะครับ个子高高的ตัวสูงสูงหน่อย โอเคไหมฮะอันนี้เขาบอกว่าเฉียวเฉียวก็มีจมูกที่เล็กคำว่าปีจื่อคือจมูกนะก็ลองเอาไหนๆพูดแล้วนะครับเขาบอกว่ายี่张嘴คำว่าจางตัวนี้เป็นลักษณะนามนะฮะจางแปลว่าแผ่นใช้กับอะไรใช้กับกระดาษ นะครับใช้กับอะไรที่มันเป็น บางๆมีลักษณะเป็นแผ่นพอมองดูแล้วเนี่ยปากเนี่ยก็มีลักษณะเป็นแผ่นได้เหมือนกันนะครับ一张คำว่า嘴นี่ก็เลยใช้คำว่า张นะฮะ鼻子คือจมูก耳朵คือหู眼睛คือตานะครับเขาอธิบายแม่ของเขาว่าแม่เขาเนี่ยมี头发อย่างไรมีผมอย่างไรนะครับ我非常爱我的妈妈เอาใช้ง่ายมากเลยว่า非常爱我的妈妈ฉันรักแม่ของฉันมาก นะครับ我很爱她ฉันรักเขามาก นะ爱แปลว่ารักนะครับเติม非常เข้าไปข้างหน้าคือคำบอกระดับว่า非常爱รักมาก他擅长做菜擅长ก็คือ good at doing something เก่งในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งคำว่า做菜นี่ง่ายมากเลยนะก็คือเป็น activity คำว่า做แปลว่าทำคำว่า菜หมายถึงอาหารถ้า擅长ใช้ได้อย่างนี้นะครับว่า擅长 doing something นะครับคุณทำอะไรเก่งก็擅长นะเช่น我擅长开车ขับรถเก่ง我擅长画画วาดรูปเก่ง擅长ใช้กับ skill ที่เป็นทักษะนะ做菜นี่ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งก็คือทำกับข้าวถ้าชอบอะ สอนหลายรอบแล้วชอบคือ喜欢นะ喜欢做菜นะฮะ他还喜欢唱歌唱คือร้อง歌คือเพลงคำว่า歌กับ音乐นี่ไม่เหมือนกันนะ คนที่เรียนนี่ต้องเข้าใจว่าคำว่า音乐เนี่ยคือ music คำว่า歌เนี่ยคือ song เข้าใจป่ะเวลาคุณ sing คุณ sing music ได้ป่ะไม่ได้นะฮะ คุณ sing a song เข้าใจป่ะแต่คำว่า music คืออะไรคือดนตรีคุณไม่ได้ร้องดนตรีคุณ เล่นดนตรี เข้าใจไหมคุณฟังดนตรีโอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่นะครับวิธีการจำก็คือให้จำง่ายๆเช่น唱歌คุณบวกกับ verb เข้าไปเลยแล้วคุณจะได้ไม่ผิด唱歌คือร้องเพลงแต่เวลาคุณ听เนี่ย คุณ听音乐เข้าใจไหม คุณฟังดนตรีแต่ว่าคุณร้องเพลงนะฮะ听音乐音乐จะใหญ่กว่า歌นะครับต่อไปนะฮะ每天คือ every day each day 每天他都要唱很多的歌นะทุกวันเนี่ยเขาจะร้องเพลงเยอะมากเลยนะครับ我爱我的妈妈我妈妈也爱我การใช้คำว่า也นั้นง่ายมากนะฮะประธานบวกกับ也แล้วก็บวกกับ verb ก็คือฉันก็ทำอย่างนั้นเช่นกัน บวกกับ adjective ได้ไหมได้ เพราะนั้นคำว่า也ตัวนี้ก็คือให้แปลเป็นภาษาไทยไปเลยนะครับก็จุดจุดจุดด้วยเช่นกัน นะฮะฉันก็รักเธอเหมือนกันอันนี้เป็นบวกกับ verb ฉันก็ ขี้เกียจมากเหมือนกัน我也很懒我也很累ฉันก็เหนื่อยมากเหมือนกัน我也很帅ฉันก็หล่อมากเหมือนกัน他也很漂亮เขาก็สวยมากเหมือนกัน เข้าใจไหมบวกด้วยทั้ง verb แล้วก็ adjective นะครับ我们พวกเรา都很开心นะพวกเราในที่นี้ก็หมายถึง เราทั้งคู่นะฮะ都很开心开心คือดีใจมีความสุข happy นี่เอง我们都很幸福ก็ได้นะครับถ้าหากว่าดูในเทปก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไปถึงเรื่องของ开心高兴แล้วก็幸福ไปแล้วจะมาพูดถึงคำว่า我们กันเล็กน้อยนะ我们คือพวกเราท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำว่า咱们นะฮะหลายคนก็มักจะตีความแบบว่า我们กับ咱们นั้นมีค่าเท่ากันความจริงแล้ว咱们กับ我们นั้นไม่เหมือนกันนะครับเพราะคำว่า我们ในที่นี้เนี่ยนะฮะหมายถึงพวกเราเนี่ยก็คือไม่รวมฝั่งตรงข้ามด้วยก็ได้我们เนี่ยหมายถึงฝั่งนี้สมมติยกพวกตีกันผมมีพวกนี้我们แต่ถ้า咱们มีสองพวกตัวนี้ใช่ไหม咱们นี่คือรวมหมด เข้าใจป่ะคือพวกเราอ่ะ เงี้ยนี่คือ咱们ดูนิ้วผมเนี่ย咱们我们เคลียร์นะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะ今天节目到此结束下周同一时间不见不散นะครับ我们咱们สวัสดีครับ我们走了พวกเราไปก่อนนะ